ดูดอกครับผม โอ้โห ของพี่ป๊อตอร่อยมากนะครับ ปีก่อน เพราะว่าปีก่อนเนี่ยพี่ป๊อตทำดอกรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้เลย มันได้ตัดผลผลิตก่อนฝนนะครับ มันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของ ไม่ได้มีก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าพี่ป๊อตเนี่ย งานรัดตัวมากนะครับนี่ขนาดไม่ได้อยู่ดูแลสวนเองนะนี่สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนน้องเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาแวะดูสวนพี่ชายนะครับ เป็นพี่ชายผมชื่อพี่ป๊อตนะครับ แปลงนี้ เป็นแปลงอาจารย์ผมเลยนะครับ เป็นแปลงที่ ทดลองหลาย ๆ อย่างนะครับ ในการทำทุเรียนที่ภาคอีสานนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ ถือว่าเป็นแปลงที่เป็นอาจารย์เลยนะครับ แปลงนี้คือพี่เขาเนี่ยจะไม่หวงนะครับ ไม่หวงต้น ไม่หวงความรู้ไม่หวง แปลงเลยนะครับ ใครที่จะมาศึกษาดูงานก็ยินดีต้อนรับนะครับ เปิดสวนให้ ได้ชมนะครับ ได้สอบถามข้อมูลแต่ว่าติดอยู่ พี่ป๊อตเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่สวนเท่านั้นเองนะครับ พี่ป๊อตเนี่ยทำงานอยู่ที่ระยองนะครับ ดูผมจะพามาดูดอกที่สวนนะครับ โอ้โห ดู สวยงามมากนะครับ เป็นทุเรียนที่ออกดอกแบบ แบบสวยนะครับ เสมอออกทุกกิ่งนะครับ ดึงดอกเข้าโคนได้ได้สวยเลยนะครับ ผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆ พาชมนะครับ คือคลิปนี้ก็จะไม่ได้สอบถามพูดคุยกับพี่ป๊อตหรอกนะครับ ว่าพี่ป๊อตติดธุระติดงานนะครับ ก็เลยเข้ามาดู ดอกในระยะนี้เนี่ยนะครับ เป็นดอกรุ่นแรกนะครับ เป็นดอกรุ่นแรกที่ได้ดอกก่อนเพื่อนเลยนะครับ อือหือ สวยงามมากนะครับ ได้ยินแว่วว่างดน้ำอยู่ประมาณ ห้าหก วันนะครับ ดอกก็มา ส่วนเรื่องของการดูแลนะครับ ก็เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูวิวเดิมๆผมนะครับ ส่วนพี่ป๊อตเนี่ยผมทำไว้เยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ การใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนนี้เน้นน้ำหมักนะครับ ส่วนนี้เน้นน้ำหมัก เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ที่พี่ป๊อตทำเองนะครับ หมักเองนะครับ ส่วนสูตรในการหมักพี่ป๊อตบอกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มีอะไรก็ใส่ไปนมสดไข่ปลาทะเลนะครับ ที่เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยหัวปลาทู นะครับ หมักไว้สองปีถึงเอามาใช้นะครับ กรองน้ำออกมาแล้วก็เอามา ราดบริเวณโคนนะครับ มันจะเสริมสร้างให้ทุเรียนเราเนี่ยมีความสวยงามนะครับ ใบเนี่ยดูใบครับ โอ้โห คือแปลงนี้เป็นแปลงที่แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงกว่าสวนผมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ผม พูดตรงๆเลยนะครับ ว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยกว่าสวนผมเยอะมาก นะครับ โอ้โหดูดอก และพี่ป๊อตเนี่ยเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าทดลองนะครับ เปิดตาดอกเอาเอาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปีนี้อากาศค่อนข้างที่จะ พูดง่ายคือไม่ปกติ ใครที่ได้ดอกชุดนี้ก็ถือว่าได้ใครที่ไม่ได้ดอกชุดนี้ก็ล้อมแหลมนะครับเพราะว่าหนาวนิดเดียวมันก็ร้อนและทำให้ดอกฝ่อนะครับอย่างที่สวนผมเนี่ยก็ มีปัญหาในเรื่องของดอกฝ่อไปเยอะอยู่นะครับก็ได้แบบนี้ไม่กี่ต้นนะครับ อ่าไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพวกนี้เราก็เอาทิ้งได้นะครับ แถวนี้เราไม่ได้ติดมาหรอกนะครับ ลูดทิ้งได้ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ลูดทิ้งได้ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหดูดอก นี่ก็ ฉีดจิ๊บนะครับแล้วก็ปุ๋ย ตัวหน้าสูงเป็นปุ๋ยทางใบนะครับเพื่อที่จะยืดขั้ว นี่ครับดูมันออกมา โอ้โห สวยงามนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับส่วนพี่ป๊อตไม่มีที่ติเลย ต้นสมบูรณ์นะครับ ทุเรียนแปลงนี้ห้าปีหกเดือน นะครับอายุเท่ากันกับที่สวนผม อืม จากที่สอบถามคร่าวๆระยะนี้พี่ป๊อตก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับฉีด ค่อนข้างที่จะ ประจำนะครับแคลเซียมโบรอนช่วงที่ดอกเป็นแบบนี้นะส่วนการให้น้ำ โอ้สี่สิบนาทีนะครับวันเว้นวัน ให้จนนองเลยครับเพราะว่าดอกช่วงนี้ อยู่ที่ภาคอีสานเนี่ยต้องการน้ำนะครับต้องการน้ำเพื่อที่จะเอามาพัฒนานะครับในเรื่องของการยืดขั้ว โอ้โหสวย ดูดิออกอย่างต้นเลยนะครับ เนี่ยดูสี มาทีไรนี่ประทับใจทุกทีนะครับส่วนพี่ป๊อต เดี๋ยวรอพี่เขา เสร็จงานนะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งจับเข่าคุยกันให้ดู ว่าวิธีการดูแลตั้งแต่การทำใบตั้งแต่การเตรียมต้นนะครับมาจนถึงการเปิดตาดอกเนี่ยแล้วก็ จนถึงการตัดผลผลิตนะครับพี่ป๊อตให้ผลผลิตมาแล้วปีหนึ่งนะครับปีที่ผ่านมา นี่ครับ สวยงามมาก โอ้โหได้อย่างนี้ก็คือดีใจแล้วนะครับได้ขนาดนี้ก็คือดีใจแล้ว ไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับเรื่องของการติดไม่ติดเยอะขนาดนี้ติดแน่นอนพอต้นแน่นอนนะครับ โอ้ ไม่มีต้นไหนที่ไม่ติดนะครับ อ่านจังหวะขาดนะครับอ่านจังหวะอ่านสภาพอากาศออก โอ้ดูออกแค่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินทะลุเข้าไปดูข้างในดีกว่า ดูที่โคนต้นนะครับ เขียวเลยนะครับสวย ดินก็เขียวนะครับนี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย น้ำหมักเนี่ยครับดูสภาพดิน ทำโคนสะอาดนะครับ โหจัดแปลงได้สวยมากนะครับ ดูดอกโอ้โหยาวไปนู่นเลยครับ ลูกไอ้กิ่งนี้ได้เป็นสิบลูกนะครับถ้าเกิดจะเอาไว้ ต้องเอาไม้ค้ำนะครับไม่งั้นก็ รับน้ำหนักของลูกไม่ไหว ดูข้างบนกันหน่อย โอ้โห ต้นนี้มีการตัดยอดนะครับมีการตัดยอดข้างบนน่าจะตัดเพราะว่ามี แมงไปกัดยอดนะครับไม่ได้ตัดโดยความตั้งใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัดโดยความตั้งใจพี่ป๊อตต้องตัดทุกต้นนะ แต่นี่พี่ป๊อตตัดบางต้น หัวน้ำมีสองหัวนะครับ เป็นสปริงเกอร์ปีกผีเสื้อนะครับสองหัวเหวี่ยงดูลักษณะการเหวี่ยงน้ำนะครับออกไป นอกโคนต้นเลยนะครับออกไปนอกทรงพุ่ม ลักษณะการเหวี่ยงน้ำเหวี่ยงน้ำอย่างนี้มีประโยชน์ทำให้รากฝอย ด้านนอกไม่เสียหายทำให้อาการ sunburn น้อยลงนะครับแปลงนี้ก็มี sunburn แต่ไม่หนักนะครับนิดเดียว ก็เป็นเรื่องปกติในเรื่องของ sunburn ถ้าเกิดเรามีการกักน้ำเอาดอกแล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับ มันก็แลกกันนะครับปีไหนหนาว เรื่องของราน้ำค้างก็เยอะปีไหนร้อนนะครับเรื่องของ sunburn ก็เยอะราน้ำค้างก็ไม่ค่อยมีแต่ปีไหนที่มันหนาวนะครับ sunburn ก็น้อยราน้ำค้างก็เยอะมันจะแลกกันอยู่อย่างนี้นะครับพูดได้ง่ายก็คือ อ่า ใบแลกดอกนะครับเกิดจะพูดภาษาบ้านๆเราก็คือใบแลกดอก เดี๋ยวไปดูต้นเล็กๆต้นนี้กันนะครับ ดูดอกครับผม โอ้โห ของพี่ป๊อตอร่อยมากนะครับปีก่อนเพราะว่าปีก่อนเนี่ยพี่ป๊อตทำดอกรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้เลยมันได้ตัดผลผลิตก่อนฝนนะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องของไส้ซึมหรือเนื้อเละนะครับแข็ง เป๊กเลยหวานนะครับ กรอบนอกนุ่มใน ดู ดิน เนี่ยครับ น้ำนี่ นองเลยนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ต้องดันน้ำเพื่อที่จะยืดขั้วนะครับเพราะว่าเรามีการ เติมปุ๋ยทางดิน แล้วก็มีการฉีดจิ๊บนะครับมีการฉีดปุ๋ยทางใบเข้าไป ก็ต้องเอาน้ำเป็นตัวกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นนี้ต้นเล็ก เล็กแต่ตัวนะครับแต่อายุเขาได้ นี่ โอ้โห ดูดอกนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ พาเดินเข้ามาดูเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ป๊อตขึ้นมานะครับจากระยองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ พามาสอบถามนะครับว่าทำยังไงถึงได้ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพี่ป๊อตเนี่ย โอ้งานรัดตัวมากนะครับนี่ขนาดไม่ได้อยู่ดูแลสวนเองนะนี่ก็คือ ให้คุณตาอยู่ที่บ้านดูแลให้นะครับพี่ป๊อตก็โทรสั่งนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ